โลกคือสิ่งที่แตกสลายได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่กล่าวกันว่าโลกโลกดังนี้ อันว่าโลกมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าข้า ภิกขุเพราะจะต้องแตกสลายเราจึงกล่าวว่าโลก ก็อะไรเล่าจะต้องแตกสลาย ภิกขุตาแตกสลาย รูปแตกสลาย จักขุวิญญาณแตกสลาย จักขุสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกขุ หูแตกสลาย เสียงแตกสลาย โสตวิญญาณแตกสลายโสตสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกขุจมูกแตกสลาย กลิ่นแตกสลาย ฆานวิญญาณแตกสลาย ฆานสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกขุ ลิ้นแตกสลาย รสแตกสลาย ชิวหาวิญญาณแตกสลาย ชิวหาสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดี หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกขุ กายแตกสลาย โผฏฐัพพะแตกสลาย กายวิญญาณแตกสลาย กายสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกขุใจแตกสลาย ธรรมแตกสลาย มโนวิญญาณแตกสลาย มโนสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกขุเพราะจะต้องแตกสลายเราจึงกล่าวว่าโลกดังนี้